ครับวันนี้เราจะมาลองเขียนรูปวงรีดูนะครับ ellipse เขาจะมีให้เลือก ellipse arc cent หรือ center นะมีให้เลือกนะครับ ก็พิมพ์ตัว e ครับที่ start จะถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะบังคับแนวนี้นะครับ หรือจะบังคับแนวนี้นะครับอ่าอ่าแนวนี้เราต้องการเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับอ่านี่นะ enter specify start angle ใช่ไหมศูนย์อ่าแล้วก็อ่านี้ได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของ ellipse ลองดูใหม่สิ เป็นแบบ start axis ใช่ไหมเราเอาแบบเฉียงบ้างนี่อ่ะอ่านี้สิ อย่างนี้จบละ เอออ่ะมันแบบ center นะพิมพ์ตัว C สิ เป็นยังไงบ้างใส่ center ให้มัน specify end point อ่าตรงนี้นะครับ ก็คล้ายๆกันเนาะอืมอ่ะครับ นี่คือการเขียนวงรีนำมาฝากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมและฟังสวัสดีครับ